สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน กระแสมิลลิดันยอดขายข้าวเหนียวมะม่วง วันที่ สิบเจ็ด เมษายน หกห้า ผู้สื่อข่าวรายงานว่า หลังจากที่แรปเปอร์สาวมากความสามารถมิลลิดนุภา คณาธีรกุล กินข้าวเหนียวมะม่วงโชว์ก่อนจบการแสดงบนเวทีระดับโลก อย่าง Coachella Valley Music and Arts Festival สองพันยี่สิบสอง ในนามศิลปินเดี่ยวหญิงคนแรกของประเทศไทย ทำให้บรรยากาศร้านข้าวเหนียวมะม่วงในพื้นที่เมืองพัทยากลับมามีสีสันอีกครั้ง โดยมีประชาชนทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ ต่างเดินทางเข้ามาซื้อข้าวเหนียวมะม่วงอย่างต่อเนื่อง นางสาวรสิตาร่วมสุขแม่ค้าขายข้าวเหนียวมะม่วงร้านเจ๊น้อยพัทยากลางกล่าวว่า ตนรู้สึกดีใจที่ข้าวเหนียวมะม่วงโด่งดังไประดับโลก โดยแรปเปอร์สาวชื่อดังที่นำไปโปรโมทในเวทีระดับโลก หลังจากที่มีคลิปปรากฏบนโลกโซเชียล ก็ทำให้กระแสการขายข้าวเหนียวมะม่วงดีขึ้น โดยมีลูกค้ามาอุดหนุนกันเป็นจำนวนมากทำให้ยอดขายดีขึ้นมาก ซึ่งก่อนหน้านี้ร้านก็เงียบไม่ค่อยมีลูกค้า แต่พอมีกระแสนี้มาทำให้เริ่มขายดีขึ้นมาด้วย อยากขอบคุณที่นำข้าวเหนียวมะม่วงซึ่งเป็นของหวานของคนไทย ไปโปรโมทในเวทีระดับโลก เพื่อให้นักท่องเที่ยวได้รู้จักข้าวเหนียวมะม่วงของประเทศไทย ท่านผู้ชมนะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวส์ขอบคุณครับ